สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวาตารุเอนโดเขาได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์หลังที่ลิเวอร์พูลจ่ายค่าตัวให้กับสตุตการ์ดไปราวๆ 19 ล้านยูโร และเอนโดนั้นจะได้ใส่เสื้อหมายเลข 3 ที่เขาเคยใส่ที่ทีมสตุตการ์ดครับ ลิเวอร์พูลประกาศยืนยันในการคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นมาจากเพาเอฟเบสตุตการ์ดทีมในลีกของประเทศเยอรมนีอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมิดฟิลด์ในวัย 30 ปีรายนี้เซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา 4 ปี หรือจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 ส่วนค่าตัวนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ทางด้านของ BBC สื่อชื่อนำของอังกฤษได้รายงานว่า ค่าตัวของเอนโดนั้นอยู่ที่ราวๆ 19 ล้านยูโร หรือราวๆ 16.2 ล้านปอนด์ และตัวเขาจะได้สวมเสื้อหมายเลข 3 เหมือนตอนที่เล่นให้กับสตุตการ์ดครับ เอนโดนั้นเริ่มสร้างเส้นทางการเป็นนักเตะ ด้วยการเข้าสู่อะคาเดมี่ของโชนันเบลมาเล่ในปี 2008 ก่อนที่จะขึ้นสู่ชุดใหญ่ในปี 2010 และพอถึงปี 2016 นั้นเขาก็ได้ย้ายไปซบอุราวะเรดไดมอนด์ตามด้วยแซงทรีดองในปี 2018 และหลังจากนั้นก็ไปเล่นแบบยืมตัวให้กับสตุตการ์ดก่อนที่เจ้าตัวจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จนทำให้ทีมม้าขาวแห่งเยอรมนีดึงตัวร่วมทัพแบบถาวรครับ และถ้าหากเทียบผลงานของเอนโดกับกองกลางทุกคนในบุนเดสลีกาเยอรมนีเริ่มตั้งแต่ 2020 เป็นต้นมา ผลงานของเขาเป็นดังนี้นะครับ แย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของแดนหลังได้มากที่สุด 254 ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศมากที่สุด 219 ครั้ง เคลียร์บอลพ้นพื้นที่อันตรายมากที่สุด 175 ครั้ง เคลียร์บอลพ้นพื้นที่อันตรายด้วยลูกโหม่งมากถึง 105 ครั้ง จับบอลได้มากเป็นอันดับที่ 2 651 ครั้ง ผ่านบอลเข้าเป้ามากเป็นอันดับที่ 2 3,940 ครั้ง แย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของกลางสนามมากเป็นอันดับที่ 2 404 ครั้ง และเข้าสกัดมากเป็นอันดับที่ 2 ถึง 208 ครั้งครับ โดยหลังจากที่ทางเอนโดนั้นเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านของวาตารุเอนโดก็ได้เปิดใจว่าฝันเป็นจริงแล้ว หลังได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลยอมรับว่าตัวเขานั้นแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ต่อหน้าบรรดาเหล่าเดอะคอปครับ วาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นยอมรับว่าความฝันของตัวเองกลายเป็นความจริงแล้ว หลังจากที่ย้ายจากสตุตการ์ดมาอยู่กับลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ โดยทางด้านของเอนโดซึ่งจะได้สวมเสื้อหมายเลข 3 เหมือนกับตอนเล่นให้สตุตการ์ดได้เปิดใจครั้งแรกผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่า ตอนนี้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆ ผมตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูล มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์ และนี่คือความฝันของผม ผมฝันเสมอว่าจะได้มาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และกับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้วสำหรับตัวผม มันกำลังจะเป็นครั้งแรกสำหรับผมที่ได้ลงเล่นที่แอนฟิลด์ ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูล ผมจะลงเล่นในบทบาทหมายเลข6 ผมเป็นนักเตะเกมรับมากกว่าเกมรุก แน่นอนผมคิดว่าผมสามารถช่วยสโมสรในเกมรับได้ ผมจะมีการประสานงานที่ดีในแดนกลาง และผมคิดว่านั่นคืองานของผม ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาอยู่กับสโมสร ผมจะรอคอยที่จะได้พบพวกคุณในแอนฟิลด์ครับ วาตารุเอนโดกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งติดทัพซามูไรไปแล้ว 50 นัดกล่าวทิ้งท้ายครับ ส่วนทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้ออกมาแสดงความประทับใจถึงการปิดดีลวาตารุเอนโดจากสตุตการ์ดเป็นอย่างมาก เพราะว่าเข้าตำราทุกประการทั้งการรวบรัด ซุ่มทำนอกความสนใจ และราคาที่จ่ายก็คุ้มค่ากับระดับฝีเท้าของเขาครับ วาตารุเอนโดนั้นถือเป็นผู้เล่นที่ถูกประเมินคุณภาพต่ำกว่าความเป็นจริง จากคนในวงการลูกหนังยุโรป ทำให้หงส์แดงนั้นสามารถคว้าตัวเขามาได้ด้วยราคาที่ไม่สูงที่ราวๆ 19 ล้านยูโร แถมยังเป็นการเซ็นสัญญาด้วยระยะเวลายาว 4 ปี โดยเซ็นยาวถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 และการเข้ามาของเขานั้นก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปกับกองกลางหมายเลข 6 สายป้องกัน โดยดีลที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าถูกใจเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมาก เพราะว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาพยายามที่จะซื้อมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียแข่งกับเชลซี แต่ดูแล้วมันไม่เหมือนกับสไตล์การซื้อขายปกติของลิเวอร์พูลเท่าไหร่นัก ผมรู้สึกมีความสุขจริงๆ วาตารุเป็นผู้เล่นที่ดีมาก เจอร์เก้นคล็อปเริ่มกล่าวกับ LFC TV ผมทราบว่าโลกของฟุตบอลมันดำเนินไปอย่างไร เรื่องหลากหลายก็เกิดขึ้น แต่อยากจะให้ดูดีลนี้ดีๆ เพราะเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดจริงๆ เขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ เป็นกัปตันของสตุตการ์ด กัปตันทีมชาติญี่ปุ่น สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี นิสัยดี รักครอบครัว เป็นเครื่องจักรในสนาม แข้งหัวกะทิ และมีทัศนคติที่โดดเด่น ดังนั้นผมรู้สึกโคตรปลื้มกับดีลนี้ หมอนั่นเป็นแข้งคุณภาพ ประสบการณ์โชคโชน และซ้อมอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าคนในวงการฟุตบอล ต่างก็ส่งข้อความมาแซวกุนซือวัย 56 ปี ว่าดีลในการคว้าตัวเอนโดนั้นเป็นเรื่องที่สุดยอด ตั้งแต่ข่าวลือหรือกระแสการเชื่อมโยงหลุดออกไป ผมได้รับข้อความเข้ามามากมายจากพวกลูกน้องเก่าหรือคนที่ผมเคยร่วมงานด้วยที่เยอรมนี ทุกคนต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าหากดีลนี้มันเกิดขึ้นจริง คุณนี่สุดยอดมากๆ เอาจริงๆดีลนี้ผมขอเซ็นสัญญากับเขามาเป็นปีๆหรือก็เกือบถึงแล้ว แต่มันมีกระแสเชิงบวกจากทางเยอรมนี เขาถูกนับถือที่เยอรมนีสูงมาก ผมคิดว่าสตุตการ์ดเองก็ลำบากใจที่ต้องเสียเขาออกมา แต่อีกด้านหนึ่งก็มองว่ามันเป็นดีลที่ดีเช่นกัน เพราะว่าวาตารุนั้นกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายแล้ว ในมุมของนักเตะ เขาก็อยากที่จะมาอยู่กับลิเวอร์พูล ในมุมของสโมสรเรามันก็เป็นเรื่องที่ดี ตัวนักเตะเองก็มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับเรา มันเป็นเรื่องที่ดีกับทุกฝ่าย เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ครับ สำหรับนัดแรกที่วาตารุเอนโดจะได้ลงสนามนั้น คาดว่าในเกมคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลจะต้องเปิดรังแอนฟิลด์พบกับบอร์นมัธนั้นอาจจะยังเร็วเกินไป โดยมีโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ลงเล่นยังถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะออกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ครับ ปิดท้ายกันด้วยข่าวของนักเตะอีกรายที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับ อย่างไรอันกราเวนเบิร์กกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งล่าสุดทางด้านของโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของบาเยิร์นนั้น ได้เปิดเผยว่าตัวเขายังรู้สึกพึงพอใจกับผลงานของไรอันกราเวนเบิร์กกองกลางชาวดัตช์ของทีม ที่ตกเป็นข่าวการย้ายต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง โดยกราเวนเบิร์กดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์นั้นตกเป็นข่าวว่า ตัวเขาเป็นเป้าหมายของทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการจะเสริมแกร่งในแดนกลางตอนนี้ โดยทางด้านของโทมัสทูเคิลได้กล่าวว่า เรามองว่าเขาเป็นนักเตะในพื้นที่แนวรุก ผมมองว่าจุดแข็งของเขาก็คือการหันหลังให้ประตู การเลี้ยงบอล เขาเก่งภายใต้ความกดดันจากคู่แข่ง บทบาทของเขากับทีมในช่วงต้นฤดูกาล เขาอาจจะยังเพียงแค่ลงมาเป็นตัวสำรอง แต่ผมพอใจกับผลงานของเขาและการเตรียมความพร้อมของเขามาก หากเขายังซ้อมหนักและอดทนต่อไป เขาจะมีโอกาสอย่างแน่นอน โทมัส ทูเคิลนายใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกให้สัมภาษณ์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ